โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Line Rangers กันอีกแล้วนะครับ มาอยู่กันที่ ID 2 ของผมนะครับ วันนี้จะมาเปิดกาชาตามล่าเจมืดให้ดูกันนะครับ ว่าจะออกง่ายหรือยากกันแน่นะครับ หลังจาก ซ่อมบำรุงฐานทัพเสร็จนะครับ หรือปิดเซิร์ฟ อัปเดตนะครับ ตอน 10 โมงนะ เพิ่งเสร็จไปนะครับ โอเค ผมจะจัดทีมเป็นเจ้าสกอต หูกระต่ายนะครับ ใส่นวมซะด้วย ตัวเกมได้มีการแจกของชดเชยมานะครับเป็นเหรียญศักยภาพนะ ได้บอกไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ โอเคกดรับตัวแป๊บหนึ่ง ไปกระชากกันเลย โอ้โห อยากได้ เจมืด ตัวมี 30 ใบนะครับ ใช่ ช่องผมต้องจัดตัวก่อนนะครับ จัดไปนะครับ ความเกลือไม่มีอยู่จริง ใช่ไหม GM 4 5 6 7 8 9 10 11 ความเกลือไม่มีอยู่จริงนะครับสำหรับช่องผมช่องนี้ มา ล็อกเก็ตชาน จัดต่อไป โอ้โหเปาเด็กประถม ขอเถอะ เจ็บ โอ้ยบาช็อตเค้ก ตัวละ15 ใบ ไม่นะ ต้องมาแล้ว เจม โอ้โห แดเนียล โอ้โห ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ โอ้โห บ่าวช็อตเค้กมา2 รอบ โอ้โห จบเลย เฮ้อ เปิดตัว ล่อสักหัวร้อนเลย โอ้โห 7 ดาวออกเพียบ ไม่นะ มาครับ จัดต่อด้วยรูบี้กันเลยนะครับ ช่องผม เปิดไป มี900รูบี้ รอทำไมเหรอ หืม รอทำไมเหรอ ฮะ มาดิ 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 เอ้ย เจมืด มืด โอ้ โรบินฮูด โอ้โห ขบวนการ โอ้โห หน้ามืดเลยครับ 600 รูบี้ จัดมา มาเลย โอ้โหโคนี่โอ้โหแดเนียล โอ้โหความเกลือ ความเกลือ โอ้ท่านผู้ชม โอ้โห หมดไป600ยังไงต่อ ยังไงต่อ 4 5 6 7 8 9 10 11มาเถอะรอบนี้ ผมไหว้ละ มาเจสสิก้าโอ้โหโอ้โห โอ้ ดูมันมาแต่ละตัว โอ้ หน้ามืดครับผู้ชม มืดจริง โอ้โหขอกบดำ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 อีกอีกอีกโอ้โหกบแดง โอ้ดูครับความเกลือ ตัดสินใจผิดจริงๆครับที่เปิด โอ้ ก็ไม่อยากจะ พูดอะไรเยอะนะครับโอ้โห ปวดหัว ไปก่อนนะครับ ขอไปเอาหัวไปจุ่มน้ำก่อนนะครับ